เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup
สิบนาฬิกาห้านาทีพลเอกประวิตรยืนยันเอาอยู่สยบขัดแย้งในพลังประชารัฐได้ลั่นจะเป็นหัวหน้าพรรคทำไมหากจัดการไม่ได้ไม่หวั่นกระแสยี้พีระพันธุ์ สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีชัยวุฒิโต้พลังประชารัฐต่อต้านพีระพันธุ์บอกเป็นเพียงความเห็นส่วนบุคคลของคนบางคนขอสื่ออย่าคาดเดาเตรียมการนั่งแคนดิเดตนายกหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง สิบนาฬิกาสามสิบสองนาทีสมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองปรับลงสองร้อยห้าสิบบาททองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทขายออกบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาททองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามบาทสิบหกสตางค์ขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาทีสุชาติเผยเร่งช่วยเยียวยาแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์อายุเกินหกสิบห้าปีกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คนยึดเกณฑ์มาตราสี่สิบ ล่าสุด สิบนาฬิกาห้าสิบสามนาทีวราวุธรับลูกนายกรัฐมนตรีประกาศเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวหนึ่งพฤศจิกายนนี้พร้อมสั่งเจ้าหน้าที่เข้มมาตรการย้ำต้องไม่กลับไปเสื่อมโทรมเช่นเดิม
เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup